สวัสดีค่ะ บิ๊นท์เองนะคะ สิรีธรเลียหลามวัด นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ Miss International ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ครองตำแหน่งถึง สองพันยี่สิบ เลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่บิ๊นท์มาเปิดกรุมงกุฎของบิ๊นท์นะคะ ในตลอด หนึ่ง ปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะว่าบิ๊นท์มีมงกุฎอะไรบ้างนะคะ ในครอบครองนะคะ ซึ่งบิ๊นท์ก็เชื่อว่าทุกคนคงอยากรู้มากๆว่าแบบมงกุฎที่บิ๊นท์ได้มันมีอะไรบ้างกันแน่ เพราะว่าได้เยอะเหลือเกินนะคะ ก็ต้องบอกว่า สิบแปด มงกุฎก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามี สี่ มงกุฎแล้วค่ะ มาเราจะเริ่มกันที่มงกุฎแรกเลย ตาดา อันนี้นะคะก็เป็นมงกุฎอันแรกที่สุดก็คือมงกุฎนางงามกรุงเทพมหานครนะคะ หลายๆคนอาจจะงงว่านางงามกรุงเทพมหานครจะมีสาขาย่อยของนางสาวไทยนะคะ เป็นระดับจังหวัด แล้วพอได้ระดับจังหวัดเนี่ยก็จะเข้าสู่ภาค ภาคแล้วก็ค่อยไปประกวดนางสาวไทยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นมงกุฎอันแรกของบิ๊นท์เลยนะในชีวิต แล้วก็ เรียกว่าเป็นเหมือนของขวัญให้กับเป้าหมายที่บิ๊นท์ตั้งไว้ ทำให้เป้าหมายบิ๊นท์สำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกเลย ก็คือ ก่อนที่บิ๊นท์มาประกวดนางงามอ่ะ บิ๊นท์คิดว่าเป้าหมายของบิ๊นท์คือขอแค่สักหนึ่งมงกุฎนะ หรือว่าขอสักสายสะพายอันเดียวก็ได้ว่าแบบรางวัลพิเศษอะไรก็ได้ เราก็ happy กับความฝันเราแล้ว แต่ปรากฏว่าเราทำ objective ใหญ่สำเร็จเลยก็คือการได้มงกุฎ นางงามกรุงเทพนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าหลังจากนั้นบิ๊นท์ก็จะไม่ค่อยกังวล ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยกดดันตัวเองและในเวทีต่อๆไป เพราะว่าเรามองว่าเราทำเป้าหมายที่เราตั้งไว้สำเร็จที่เหลือมันคือกำไรแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยบิ๊นท์ก็ happy มากๆค่ะ นอกจากนี้นะ เราก็ยังมีสายสะพายที่บิ๊นท์ได้รับตอนนางงามกรุงเทพนะ อันแรกนะคะก็จะเป็นนี่สายนางงามกรุงเทพนะ ก็คือฉันได้รับตำแหน่งนางงามกรุงเทพแล้วจ้า อันต่อมาบิ๊นท์ก็ได้รางวัลพิเศษอยู่ประมาณสามรางวัลนะ อันแรกก็คือขวัญใจมหาชน ซึ่งบิ๊นจะ happy กับรางวัลนี้มากๆ เพราะว่ามันคือหลายคนโหวต ดังนั้นเนี่ยเราเราก็รู้สึกว่า เอ้ยแสดงว่ามันเป็นที่ยอมรับของคนหมู่มากอะไรเงี้ย เรา happy มาก นะ อันต่อไปได้ สาวผิวสวย โอ้โห เราเคยคิดมาตลอดว่าเราแบบไม่ใช่คนผิวขาวมากอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าแบบเออเราไม่น่าจะได้ตำแหน่งนี้ แต่พอได้เราก็ happy เราก็เลยยิ่งตอกย้ำว่า เฮ้ยผู้หญิงเราอ่ะมันไม่จำเป็นต้องแบบผิวขาวเท่านั้นถึงสวยนะ ไม่ว่าผิวไหน แต่ถ้าเกิดเราดูแลให้มันดีที่สุดในในการเป็นผิวแบบนั้นน่ะ มันก็โอเคแล้ว อันต่อมาขวัญใจสิริไทยเจมนะคะ ก็คือร้านเพชรของแม่น้องที่เป็นเจ้าของเวทีนางงามกรุงเทพนั่นเองนะคะ สรุปนะคะมินก็คือได้ตำแหน่งนางงามกรุงเทพแล้วก็ได้รางวัลพิเศษอีกสามรางวัลในเวทีนางงามกรุงเทพนะคะ สุดท้ายของนางงามกรุงเทพเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณดรศิริการอ้นสนการนะคะ เจ้าของเวทีนางงามกรุงเทพนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยบิ๊นอาจจะกล่าวชื่อไม่หมดแต่บิ๊นจำได้ทุกคนจริงๆ ทุกคนก็รู้ใช่ไหม แล้วหลังจากจบนางงามกรุงเทพมหานครนะคะ บิ๊นจำได้ว่าได้ตำแหน่งตอนเที่ยงคืนค่ะ แล้วตีสี่ตีสี่ต้องเข้ากองแล้ว ก็คือต้องไปเตรียมแต่งหน้าเพื่อเข้ากองภาคกลางแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเหนื่อยมากเพราะว่าของทุกอย่างที่เก็บตัวตอนนางงามกรุงเทพอ่ะก็ยังไม่ได้ซัก เราก็เลยต้องแบบจำเป็นต้องแบบแม่ช่วยเอากลับไปหน่อย แล้วก็แบบเอาเสื้อผ้าชุดใหม่มาให้เราที่กองนางงามภาคกลางนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ผ่านเข้ารอบนะคะ สิบ คนสุดท้ายในนางงามภาคกลางเพื่อไปต่อที่เวทีนางสาวไทยนะคะ ซึ่งอันต่อมาที่บิ๊นจะรีวิวแน่นอนค่ะ ก็คือมงกุฎนางสาวไทยนั่นเองนะคะ ซึ่ง บิ๊นเชื่อว่าทุกคนแฟนๆนางงามทุกคนต้องเคยเห็นว่าแบบ อันเนี้ยมันเป็นอันที่ผ่านตาทุกคนเยอะที่สุด เพราะว่าช่วงนั้นบิ๊นโดนด่าเยอะที่สุดเลยค่ะ <laughs> แต่ทุกคนก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะว่าบิ๊นมองเป็นเรื่องขำๆไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เราก็มองว่ามันก็เป็นเรียกว่าประสบการณ์ชีวิต แล้วก็เป็นความเห็นที่แตกต่างของคนเฉยๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะบิ๊นเชื่อว่าทุกคนที่แบบติติหรือว่าวิจารณ์บิ๊นในวันนั้นอ่ะก็กลับมาเชียร์บิ๊นในตอนที่เราเป็นตัวแทนประเทศ ดังนั้นทุกคนอ่ะก็รักแหละ เพียงแต่ว่าอยากจะติเพื่อให้แบบเออเราพัฒนาอยากได้ตัวแทนที่ดีที่สุดอย่างที่บิ๊นบอกไปนะ ยังไงอันเนี้ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบบิ๊นภูมิใจอยู่ดี ณ ตอนเนี้ยที่บิ๊นได้มงกุฎมาหลังจากนั้นอะหลังจากเจอคำที่โดนดุโดนว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบิ๊นก็ต้อง ฟื้นกำลังใจอะแล้วก็ไปต่อแล้วก็ ซ้อมทุกอย่างทุกวันแน่นมากบิ๊นจำได้ว่าช่วงนั้นบิ๊นก็มีเสียน้ำตาไปนิดนึงนะเพราะว่าเราเราไม่เหนื่อยอย่างที่คิดหรอกแต่มันมีอยู่วันหนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยจริงๆ คือวันถ่าย portrait ไปมิสอินเตอร์นะคะ มันแบบทำไมมันไม่จบสักทีอะแบบมันตีหนึ่งแล้วนะไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเราเราตั้งแต่เช้าจนดึกแบบเนี้ยหลายวันติดอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันมีเหนื่อย แต่ว่าเราก็ร้องไห้แป๊บเดียว บิ๊นเป็นคนที่ร้องไห้แป๊บเดียว เสร็จปุ๊บพอร้องไห้มันเหมือนปลดปล่อยแล้ว เราก็เลยแบบโอเค กลับมาสดใสได้เรียบร้อย อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันที่มาจากเวทีนางสาวไทยอีกเหมือนกัน อันนี้เรียกว่าเป็นมง tiara นะคะ เป็นมงที่เหมือนเป็นของขวัญให้กับคนที่ได้เป็นนางสาวไทยนะคะ เพราะว่าปีนั้นเนี่ยก็สิริไทยเจมก็ทำ tiara ให้นะคะ ก็ต้องบอกว่ามันสวยมาก แล้วบิ๊นก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ใส่ออกงานเลย เพราะว่าด้วยความที่เรายังอยู่ในตำแหน่งบิ๊นก็มองว่าเราควรจะเราควรจะใส่มงกุฎอันที่เราได้ในค่ำคืนนั้นตลอดปีที่เราดำรงตำแหน่งก่อน แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือหมดตำแหน่งแล้ว เราก็อยากจะลองใส่เจ้าตัวนี้ออกงานบ้าง ก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นกันนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามงกุฎนี้นะ มี blue diamond จริงๆอยู่ตรงนี้นะคะ ห้ามแกะไปนะคะ ถ้าเกิดไปใส่ออกงาน <laughs> ก็ เป็นความภูมิใจอะ ขอบคุณนะคะสำหรับมง tiara จากสิริไทยเจมนะคะ ในเวทีนี้บิ๊นก็ไม่ได้รางวัลพิเศษอะไรเลยนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าเป็นเวทีที่ คนสวยๆ แล้วก็เก่งๆ แล้วก็มีความสามารถเยอะ ก็ไม่เป็นไร แบ่งๆกันไปค่ะ <laughs> ต่อมานะคะ คิดว่าน่าจะเป็นมงกุฎที่ทุกคนอยากเห็นที่สุด นั่นก็คือมงกุฎมิกิโมโตะนั่นเองนะคะ ทาดา สาวน้อยมิกิโมโตะนะคะ เป็นมงมิกิโมโตะนะ แต่ว่าอันนี้เป็นมง tiara นะคะที่ที่ทำมาเนาะไม่ใช่มงจริงนะคะ มงจริงเนี่ยบินจะได้แตะก็ต่อเมื่อบินต้องไปทำภารกิจระดับโลกเท่านั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือได้รับ approve จากประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยว่า มันสามารถใส่ได้ออกงานได้นะคะ ก็ขอพูดถึงมงกุฎอันนี้นิดนึง อันนี้เนี่ย บินเชื่อว่าทุกคนอ่ะจะต้องมี moment ร่วมกับบินเยอะมากๆเลยแบบ ถ้าไม่ใช่บินบินมั่นใจว่าทุกคนที่อยู่ที่บ้านก็ต้องตื่นเต้นไปกับบินใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยคนไทยได้มงกุฎระดับโลก คือตอนนั้นบินบอกตรงๆว่า มันไม่ใช่ feeling ดีใจเลยอะจังหวะที่แบบ go to Thailand อะมันแบบ ฮะ มันมันวึ้งอะโอ้โหมันวิ่ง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 มันแบบมันเหมือนในละครจริงๆที่แบบมันช็อกไปชั่วขณะแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วภาพมันจะเหมือนแบบ ภาพในความฝันนะคะแบบเพื่อนหันมายิ้มแล้วก็ Bin it's you it's you อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนเข้ามากอดแล้วก็มันจะเป็นภาพ flashback เร็วๆอะค่ะแบบคนนี้เดินเข้ามาคนนี้เดินเข้ามาแล้วก็ดีใจด้วยนะแบบมากอดแล้วแบบสักพักก็มีมงกุฎมาอยู่บนหัวความรู้สึกแรกที่มงกุฎอยู่บนหัวก็คือ มันมีน้ำหนักมากอะมัน เข้าใจแล้วว่ามงกุฎระดับโลกทำไมมันถึงมีราคาสิบกว่าล้านแบบนั้นเพราะว่ามันมันรู้สึกได้ถึงน้ำหนัก แต่น้ำหนักนั้นในตอนนั้นบิ๊นก็รู้สึกว่า เฮ้ย ถามจริง คนไทยดูอยู่ไหมอะขนาดตัวเราเองอะที่แบบก่อนประกวดนางสาวไทยอะเรายังไม่รู้จักเวที Miss International เลย จนกระทั่งแบบเออเราไปศึกษาเราถึงรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นหนึ่งในสามของโลกเลยนะ รองจาก Miss Universe แล้วก็ Miss World แล้วก็เป็น Miss International เนี่ย ซึ่ง โหเราเราเราแค่อยากให้คนไทยภูมิใจในตัวเราตอนนั้น moment ตอนนั้นคือมัน cool มากๆมันแบบ ขอเหอะคนไทยช่วยเปิดดูหน่อยแล้วพอเราลงจาก ลงจากเวทีใช่ปะเราก็ เหมือนเปิด Facebook Facebook ล่มเราก็แบบเฮ้ยทำไมทำไมถึงเป็น moment นี้ที่ Facebook ล่มเพราะว่าเราอยากเห็น feedback ว่ามีคนดูอยู่บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกู้คืนมาได้ก็คือ Facebook แตกไปเลยนะคะแล้วก็ โหมัน มัน happy มากอะมันคือ มันคือการอยู่ท่ามกลางประชาชนจริงๆครั้งแรกของบินอะที่แบบ ทุกคนยินดีกับบินทุกคน celebrate กับบิน มันแบบ เออเป็น moment ที่แบบ ใจเราเนี่ยนะมันพองจนแบบเหมือนจะหลุดไปนอกโลกเลยค่ะทุกคนพูดแล้วก็ ยังรู้สึกแบบเหมือนน้ำตาจะคลอ ก็มงนี้มันเป็นมงของประเทศเราทุกคนนะคะอยากให้ทุกคนแบบ ดีใจกับมันแล้วก็ อยากอยู่ตรงนี้ให้ เป็นกำลังใจทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเหมือนกันแล้วก็อยากเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนของเรานะคะก็ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้บิ๊นท์กับเส้นทางทุกอย่างต่อจากนี้นะคะ ก็ ดีใจน้ำตาความสุขนะคะ ไม่ได้เสียใจอะไร ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นมงที่ ก็ภูมิใจที่สุดจริงๆแหละน้ำตาไหลมากนะคะ จริงๆมันก็ภูมิใจทุกอัน แต่ว่าอันนี้มันแค่แบบมันเป็น moment ที่ ทุกคนได้รับอะแบบเรารู้สึกว่าคนไทยได้รับไปกับเราจริงๆอะไรเงี้ย นี่นะคะ เป็นสายสะพาย Miss International อย่างที่ทุกคนเห็นบิ๊นแบบตอนทำภารกิจเลยนะคะ ก็คือเป็นอันนี้เลยสายสะพายเนี่ยบิ๊นจะได้ของจริงกลับมาเลยบิ๊นจำได้ว่าคืนแรกที่บิ๊นได้บิ๊นกลับไปนอนนะแล้วบิ๊นก็อย่างเงี้ย <laughs> แบบเหมือนคนบ้าเลยอะแบบเออมันแบบเราคือ หนึ่งเก้า Miss International จริงๆนะอะไรเงี้ยแต่ที่เหนือกว่านั้นคือนอกจากได้ปีหนึ่งเก้าเราได้ปีสองศูนย์ด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีเรียกว่าไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเนาะเพราะว่าจริงๆตำแหน่งที่บิ๊นได้จริงๆมันคือของปีสองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบมันคือการ รีนตำแหน่งคือการแบบครองตำแหน่งต่อเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นแบบก็อยากให้ทุกคนจดจำ moment นั่นแหละที่บิ๊นได้เป็น Miss International สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ปีนี้ก็ฝากติดตามด้วยเวที Miss International ก็จะ กลับมาประกวดนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนแล้วนะ แล้วก็จะได้เห็นบิ๊นอำลาตำแหน่งก็ช่วงนี้ก็ฟิตซ้อมแล้วก็ทำ YouTube ออกมานะคะ เพื่อเขาเรียกว่าอะไรเขาทำ YouTube ออกมาส่วนหนึ่งคือเราอยากทำเพื่อแบบว่าเออเหมือน อยากสื่อสารกับประชาชนด้วยแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเราอยากหารายได้เพื่อพาทีม Miss International ที่แบบเคยทำให้บิ๊นได้ตำแหน่งอะพาเขาไปอยู่ใน moment ที่บิ๊นอำลาตำแหน่ง เขาจะได้ภูมิใจในตัวบิ๊นว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนแบบทำให้บิ๊นได้มายืนอยู่ตรงนี้นะ ดังนั้นเนี่ยก็สปอนเซอร์ท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะเป็นสปอนเซอร์ในช่องบิ๊นนะคะ ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ติดต่อได้ตาม description เลยนะคะ ยังไงก็ใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งตั้งเตือนไว้นะ ฝากกดไลค์กด subscribe หน่อยนะหน่อยนะคะ เพราะว่าบิ๊นบอกเลยว่าหลังจากนี้เนี่ย จะเป็นอะไรที่สนุกแน่นอน เพราะว่าบิ๊นตั้งใจจะทำโปรเจกต์ สิบเอ็ด เดือนนับเขาเรียกว่าอะไร สิบเอ็ด เดือน Go to Miss International ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ กด subscribe ไว้นะคะ แชร์ได้แชร์นะทุกคน บ๊ายบาย